อะไรจะเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม วันนี้กินง่ายๆนะคะ คิดถึงสามี แม่ไม่อยู่หนูและเริงนะคะ แกไปหาเพื่อนแกที่อเมริกา Vivi ก็จะ ทำแต่เมนูส่วนตัวไข่ต้มต้มไข่ อันนี้ไข่ ไข่ต้มสำเร็จมีลูกเดียว แต่อันนี้ต้มอีก ต้มไข่ ต้มไข่แล้วก็มีแตง ปลาแดกปลาร้าแจ่วบองแซ่บหลาย แล้วก็แถมด้วยตับตับตับ กินตับกินตับ กินตับกินตับข้าวเหนียวมาเลยข้าวเหนียวมาจ้า กินตับกินตับ นะคะณปัจจุบันเราเป็นคนอีสานเรา ไปอยู่ไหน จะเป็นประเทศไหน ทั่วโลกนะคะ เราไม่ลืมว่าเราเป็น ใครมาจากไหนนะคะ เพราะว่าเราก็ยังคิดถึงบ้าน สามเดือนกลับไปแล้วค่ะ หุย หนึ่งแต่หมู่บ้านก็ยังมีอยู่บ่ยาย จะเอาข้าวเหนียวมาตุ้ยกับแจ่วบองกับ กินข้าวเหนียวกับตับไก่ <laughs> หรือจะเอาข้าวเหนียวมากินกับตับไก่ กินตับกินตับ แคบไรมิก Nieder has or the nieder ปุเล่ปุเล่ปุเล่ ข้าวเหนียวมาคุยกับ ข้าวเหนียว มีแตงนะคะ แครอทก็ลวกแล้วนะคะ ข้าวเหนียววันนี้กินง่ายๆ มีไข่มีตับ แซ่บ เสียงสองเสียงแซ่บมากแซ่บมากข้าวเหนียว ข้าวเหนียว จะไปอยู่ประเทศไหน ทั่วโลกนะคะ สุดท้ายก็กลับไปบ้าน เราบ้านเรา นะคะ ตับไก่ปิ้งตับ Vivi ย่างตับไก่กับข้าวเหนียวกับแจ่วบองนะจ๊ะ มาเด้อข้าวเหนียวก็ นึ่งแล้วแต่อันนี้ใส่ ว่าจะเอาพลาสติกใส่กล่อง กล่องข้าวเหนียวมีแย่ๆต้องเอาใส่กล่องแล้วก็ใส่พลาสติกมันถึง ไม่แห้งเร็วนะคะ วีก็จะ นึ่งตั้งแต่เมื่อวานกินไม่หมดก็มาอุ่นอุ่นอุ่น เมนูนี้ แม่อยู่คนเดียวเปลี่ยวอุลา ไข่ต้มไข่สีเขียวนั้นก็คือ แต่ไข่ สามลูกนี้วีต้มต้มเองค่ะ เวลาเราต้มไข่เราเหยาะเกลือลงไปนะคะ เราก็จะ แล้วก็ต้มเสร็จแล้วก็รินน้ำร้อนออกแล้วก็ไปแช่เย็น จะทำให้ ไข่ไข่ไข่กรอบ ไข่จะแกะง่ายนะคะ มาเด้อคนหิวข้าวแล้วไปเบิ่งแต่ยูทูบเบอร์จักสิไปเบิ่งช่องใดนี่ไปให้กำลังใจ ความจริงคือความจริงค่ะ เราไม่ดัดจริตเราไม่โกหกใครเราไม่ต้องไปกลัวใครนะคะ ไป หิวข้าวเพิ่มพลังด้วยตับตับตับ วันนี้กินตับไก่เอ้า ตับไก่วิย่างเสร็จแล้วก็จะไปกินกับแจ่วปลาร้า คนอีสานขาดแจ่ว ปลาร้าแล้วก็มีแตงมีลวก แครอทลวกแล้วค่ะแครอทลวกแล้วอันนี้ตับไก่ตับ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  กินตับไก่กับข้าวเหนียวมันแซ่บ สมัยก่อนพ่อแม่ก่อนจะไปโรงเรียนเราต้อง พ่อแม่ก็จะไป อืมซื้อข้าวกับตับไก่ใช่ไหมคะ ตับไก่ปิ้งไก่อะไรอย่างนี้นะคะชีวิตคนเราเราไม่ลืมว่าเราเป็นใครมาจากไหน แค่นี้ก็เป็นความสุขของเราใช่ไหมคะเพื่อนๆ เก็บแล้วสามเดือนก็คือทุกอย่าง Go home go home <laughs> ฝรั่งบอกว่า go home go home เราก็จะกลับบ้าน